ไง ทริปเป็นไงบ้าง
วิวอลังการ ผู้คนก็เป็นมิตร
แล้วลูกค้าล่ะ
ฉันทำให้เขาพูดไม่ออก
เจ้าหน้าที่เกรฟมือดีที่สุดของผม
แล้วสามีของเธอล่ะ
แค่คนธรรมดา
ว่าไงจ๊ะคิดถึงคุณจังเลยเนี่ย
เขาไม่รู้ว่าเธอเป็นใครเขาคือสมาชิกครอบครัวคนเดียวของเธอ
เดวิด สามีฉันอยู่ไหน
มีเอกสารลับ codename Canary Black แกต้องขโมยมันมาจากสังกัดของแก ถ้าเรื่องนี้เล็ดลอดออกไป แกเป็นม่ายแน่นอน
Canary Black คืออะไร
การันตีความระห่ำโดยผู้กำกับเทคขึ้น เราสร้างมันเพื่อทำลายระบบดิจิตอล เมื่อทางรอดมีสองทางเลือก
ถึงจะได้มันไปเธอก็แลกเขากลับมาไม่ได้เธอรู้ใช่ไหม
ขายชาติ
ฉันไม่ได้หักหลังบ้านเกิดตัวเอง องค์กรคือชีวิตของฉัน
หรือขายตัวตน
แต่ฉันเสียเขาไม่ได้ เธอบ้าไปแล้ว ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าอะไรอยู่ในนี้
ให้เจ้าหน้าที่ทุกคนติดตามเรื่องนี้ พลิกเมืองตามหาลากคอมันมาให้ได้
หน้ากากจำกัดความดังของเสียงแก เราไม่เรียกผู้หญิงว่าอีกันแล้ว
ได้ Canary Black เมื่อไหร่ฉันจะได้ชำระแค้นสักที
ถ้าเราใช้มันไม่มีทางยกเลิกได้
Canary Black รหัสลับดับโลก สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์